ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องรุ่งนะครับ วันนี้พามาชมสวนผักชีคุณพ่อนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ นู่นนะ เจ้าของสวนอยู่นู่นมะง่มมะง่ามอยู่นู่นนะ สวนผักชีนะครับ วันนี้ก็สร้างรายได้นะครับ พอเพียงนะ สร้างรายได้นะครับ แล้วก็จะมีตอนนี้ อันนี้ก็จะมีผักกาดแซม มีต้นหอม เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ยาวมาก็จะเป็นอันนี้เห็ดฟางครับ อันนี้เห็ดฟาง เห็ดฟางกองเตี้ยครับนะครับกำลังบ่มเชื้ออยู่นะครับ เดี๋ยววันตัดใยเดี๋ยวจะมาถ่าย ให้พี่ๆเพื่อนๆไว้ได้ชมกันนะครับ ตัดใยนะ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรวมครับอันนี้บ้านท่าลิดครับ สระบุรีครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม ฝากช่องรุ่งด้วยนะครับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดินสายยางตะวันกำลังจะตกดิน